สวัสดีครับผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านก่อนอื่นขออนุญาตเอิ้นผู้ชมว่าพี่น้องคือเก่านะครับสิได้มีความอบอุ่นเป็นกันเอง พี่น้องครับมื้อนี้ผมมาอยู่ที่บ้านโนนฝักทองครับผมตำบลศรีสุข อำเภอแก้งสนามนางจังหวัดนครราชสีมาครับผม สิพาพี่น้องมาเมืองสิเป็นควายสายพัฒนาครับผม สิเป็นจังไดปะครับเดี๋ยวสิพาไปหูจักกับ เจ้าของเพิ่นเนาะครับเนาะ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ DJ.ชัยกมลลุงโชติครับ
ครับผมเป็น DJ เนาะครับ
หรือ ครับเป็นเจ้าของสถานีวิทยุครับ
อ๋อ
ถ้าบ้านเฮาก็เอิ้นผอ.ดำครับบ้านโนนฝักทอง
พอดำ
ครับนั่นครับเฮ็ดธุรกิจ
ทุกมื้อนี้อยู่ขึ้นไดนอ
หนึ่งร้อยหนึ่งจุดห้าศูนย์อีสานภาษาเรดิโอครับ
ครับผมพี่น้องก็สิอาจสิคุ้นเคยเสียงนะครับแล้วถ้าสนทนาไป
ครับ ครับ
<laughs> หาจำเสียงได้นี่ละตัวจริงครับผมเคยได้ยินแต่เสียงเนาะ
ครับ ครับ ครับเคยได้ยินแต่
ครับ
ครับกะอาชีพเสริมเขากะ เลี้ยงเลี้ยงควายนะครับเลี้ยงควายเลี้ยงอยู่ทั้งพุ่นก็เป็นจะเป็นฟาร์มฟาร์มแกะฟาร์มครับฟาร์มแพะอยู่ทั้งอีกโซนหนึ่งแต่โซนทั้งนี้ก็จะเป็นควายครับ
อ๋อ ครับ ครับผม
ครับ
ในพื้นที่นี่ก็จะมีแยกแกะกับ กับควาย
ครับแยกแยกควายกับแกะไว้
ครับ
คนละโซน
มื้อนี้ก็สิมีจังไดเปิดราคาบ่ครับ
ครับเปิดราคาครับให้พี่เห็นน้องครับไป
เปิดราคาเนาะครับเนาะ
พัฒนาต่อครับ
อ๋อป้าครับไปเมืองชุดแรกรถครับ
ครับ
นี่ชุดแรกนะครับพี่น้อง
ครับ ควายเราเกาจากอุทัยครับ
ครับนี่ได้ทั้งตัว
ครับตัว
คู่แรกนะครับแม่ลูกเนาะ
ครับแม่แม่ลูกครับ ตัวนี้ อันนี้ท้อง
ครับเป็นมาจากไหนก็
อันนี้เป็นสายอุทัยครับ สายอุทัย
สายอุทัย
ครับ เราเกาอุทัย
สายอุทัย
ครับอ่า ท้อง ท้องเก้าเจริญนี่ได้เจ็ดเดือนครับเจ็ดเดือนแปดเดือน
ทองเก่าเจริญได้เจ็ดเดือนแล้ว
ครับ
มีใบมีหลอดบ่เนาะครับ
มีใบมีหลอดครับ ตัวนี้มีใบมีหลอดครับ
โอ้ใบหลอดมีครบเนาะครับเนาะ
มีใบมีหลอดครบ
ใบหลอดครบ
ใบหลอดครบตัวนี้ ใส่ครับ
มาจากอุทัยเลยแม่นบ่ได้ได้มาเนี่ย
แมนแมนครับมาจากอุทัยเลย
อืม
ทั้งทั้งชุดเลยครับ มาจากอุทัย
ทั้งชุดเลยติดมาแม่ลูกก็สิบ่ตอนได้มา
ครับแมนครับแม่ลูก ซื้อเพิ่นเพิ่น เพิ่นก็ทับทับมาเขาก็ซื้อมาทั้งแม่ทั้งลูกยังสิล่ะทั้งทับเพิ่นก็มีใบมีหยังมาให้
อืม
ครับตัว
บัดนี้เขาท้องเท่าไหร่แล้วนี่มีลูกเท่าไหร่แล้ว
อันนี้น่าจะเป็นลูกสองครับถามมันลูกสอง
ลูกสองเนาะครับเนาะ
ครับ ลูกที่สองอยู่ในท้อง
ลูกสองในท้องเนาะ
ครับ
ครับพี่น้องที่ มือใหม่ถ้าบ่ฮู้จักสายอุทัยเป็นจังไดอัตลักษณ์เขาเป็นจังไดครับสายอุทัย
ครับ อุทัยนี่ก็สิ อ่าเป็นควายคล้ายๆกับเรานาคล้ายๆควายปลานะ
อืมหน้าคล้ายๆควายป่าติ
ครับเป็นเราเก่าครับแม่นครับเราเก่า
อืม
ถ้าพี่น้องเอาไปใส่พอสูงๆก็ที่ออกมาสูงครับนี่ คือลูกเพิ่นเดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยวนะเดี๋ยว
ครับ
ก็ที่ตื่นเนี่ย
อืมอัตลักษณ์ก็ได้
ครับ ครับได้ได้ครับได้
ได้เนาะตาแต้มแก้มจ้ำถุงเท้าเนาะครับเนาะ
ตาแต้มแต้มตามแม่นครับกินยาดีครับตัวนี้
กินยาดี
กินยาไม่ต้องห่วงเลยครับกินเฟื่องกินยาดี
ครับ แข้งขาใหญ่เนาะครับเนาะ
ครับแข้งขาใหญ่ครับ
เล็บก็งามครับเอิกบกเผาก็ใหญ่ดีครับพี่น้องนี่เอิกบกเผา
เลี้ยงง่ายเรียบกระงาม ครับ ครับ เหมาะกับพี่น้องที่สิเอาไปพัฒนาต่อครับ
ครับผม
ลูกไส้เราก็เป็นหลานดาวซีพี่
อ๋อนี่ลูกชายครับ
ครับลูกไส้แต่อันนี้เป็นลูกดาวพยัคฆ์
ก็คือบอกไงเป็นหลานดาวซีพีเนาะ
ครับเป็นหลานดาวซีพี่เป็นลูกดาวพยัคฆ์
ครับ ลูกดาวพยัคฆ์นะครับเด้อ
ครับ
จักเดือนแล้วเนาะ
อันนี้เก้าเดือนแล้วครับเก้าเดือนที่เขาสิบเดือนแล้ว
เก้าเดือนเนาะครับ ครับเก้าเดือน
เก้าเดือนสิบเดือนที่เขาสิบ
เก้าเดือนลูกชาย
หู้ครับเรื่องแต่
มีซื้อบอมีซื้อบอกบอ
ซื้อซื้อดาวครับ
ซื้อดาวแม่เขาเดี๋ยวซื้อยังไง
ครับ แม่เพื่อนนี่ซื้อสาวอุทัย
แม่สาวอุทัยเนาะ
ครับ
สาวอุทัยสาวอุทัย
สาวอุทัย นี่เอาไปคือพร้อม น้องเลยครับนี่
อ๋อไปยกชุดเลยเนาะครับ
พร้อมกินน้อง ครับ คือสองแม่ลูกนี่แหละ
ยก ยกชุดเลย
ครับ ทั้งแม่ทั้งลูก
เฮ็ดจังไดผมสิเห็นไทยเขาเนาะ
ถ่ายถ่ายแม่บอกให้ถ่ายลูก
ไทยแม่
อ๋อมาพี่มาพี่ลูกมามา มาสาวย่างพี่มาย่างมา ดาวเอ้ยมาพี่เพิ่นตื่น มามาพี่ก่อนมาลูกมามา
อ่ามามาดีมาดีมาดีลูก
มาดิมาลูกออกว่าได้เห็นนางดอกมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ หางไงหางดีครับ ลูกเพิ่น
สูงเท่าไหร่นอ
สูงประมาณร้อยสามสิบแปดครับ
สูงประมาณร้อยสามสิบแปด
ร้อยสาม สามแปดสามเก้าเนี่ยแหละมันบ่ใครให้ยืนให้วัดเดี๋ยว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 จะตื่นลูก
เขาออกไปนอกเลยบ่
ออกออกไปออกไปได้ครับ
เออออกนอก <coughs> เดี๋ยวออกมาข้างนอกได้ครับพี่น้องพอดีข้างในรู้สึกจะคับแคบอยู่
พี่ ครับ เพิ่นตื่นเพิ่นอยากตื่นเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยว
นี่ ข้างนอกสิได้เห็น
ไม่ได้ฉีดยาลูกไม่ได้ฉีดยา
ชัดเจน ส่วนสูงเท่าไหร่ก็ครับ
ประมาณร้อย สามสิบแปดนี่แหละครับ
ประมาณร้อยสามสิบแปดนะครับเด้อ
ครับสามแปดสามเก้า
นี่ถึงบอกว่า
ครับ
หนาใหญ่เนาะครับเนาะสายเราอุทัย
ครับ ครับ
เราเกาอุทัย
เราเกาอุทัยครับ
เราเกาอุทัย
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม ยาน
<laughs>
สาวเอ้ย
ยอยอยอโอ้ใหญ่ครับใหญ่งาม
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว อืมเพื่อนไม่ได้ฉีดยาหรอกลูก
เนี่ยผมกับผมกับเพิ่งเพิ่ง เพิ่งได้สัมผัสกับ
ครับ
เราเกาอุทัยใกล้ชิดนะครับพี่น้องเพราะว่าโซนอีสานเฮาก็สิบ่ค่อยเห็น
ครับ
ในพื้นที่แก้งสนามนางเท่าที่เบิ่งก็น่าสิเป็นเป็นตัวแรกครับที่ ที่ชัดเจนว่ามาจากเราอุทัย ใหญ่ครับใหญ่ อ่างก็ใหญ่ครับเนาะ
ครับ
ส่งลูกนะครับเด้อนี่ส่งลูกลูกชาย
ส่งลูก ลูกชายงามครับอัตลักษณ์
นี่ลูกชายอัตลักษณ์แต่หน่อยเลยนี่ อัตลักษณ์ชัดเจน
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่สิเมืองยากแน่ได้อพี่น้องพอดีเขาเขาตื่นอยู่
เพิ่นตื่น
อาจสิบ่ได้ครบทุก
ดาวเอ้ย
มิติปานใด
อย่าแล่นลูกอย่าแล่นอย่าแล่นลูกเดี๋ยวจะ ย่านฉีดยาเพิ่น
อืม
เดี๋ยว
โอ้ใหญ่ครับพี่น้องใหญ่ใหญ่
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เปิดไว้เท่าไหร่ก็ครับ
อันนี้สามสิบห้าครับ
เปิดไว้ สามสิบห้าพร้อมลูกได้ท้องนี่เนาะ
ครับแม่นครับสามสามหัวใจสามหัวใจ
สามหัวใจนะครับเด้อ สามหัวใจ
ครับ ครับ ว้าว
ครับผมนี่อีกแม่หนึ่งนะครับเด้อแม่ลูก เรากอมาจังไหนเนาะตัวนี้
อันนี้ก็มาทางเดียวกันนะครับแต่ว่าใบหูเพิ่นอยากฟ้อนล่ำเด้อผมว่าน่าสิเป็นเพชรอุดรมั้ง
อ๋อ
เนี่ยใบหูเพิ่นเนี่ยนะ
อ่าครับผมใบหูสิฟ้อนลำเนี่ย
ครับ ครับ
ก็สิคาดว่าเป็นเพชรอุดรติครับแต่ได้มา
ครับ
อุทัยพุ่นบ่
ครับมาแต่หม่องเดียวกัน
มาแต่อุทัยคือกันได้ครับ
กันสิเป็นข้วย บ้านๆทั้งอุทัยนะครับ
ครับ
นี่พ่ออันลูกสาวเพิ่นกับพ่อบ้านๆครับ
อืมลูกสาวก็พ่อบ้าน
อันนี้ใกล้ใกล้ใกล้ออกแล้วครับนี่
ซื้อแม่หยังก่อครับ
อันนี้ อันนี้ซื้อไข่มุกครับ
แม่ไข่มุกนะครับเด้อ
ครับ
แม่ไข่มุกลูกเท่าไหร่แล้วเนาะ
อันนี้นาสิเป็นลูกสามนะครับนี่
น่าสิลูกสามในท้องเนาะครับเนาะ
ครับลูกสาม
ในท้องเป็นลูกอหย่างไรครับ
พ่อเดียวกันเลยครับพ่อเงินอุทัยคือกันทับ
อ๋อเงินอุทัย
ครับ ทับไว้
จักเดือนแล้วก็
อันนี้สิ ออกเดือนน้ำเฮ้านี่แหละครับนี่
อืมสิออกแล้วนะครับพี่น้อง
สิออกแล้วครับนี่
ครับพี่น้องได้ไปนี่ก็
นาสิออกว่านาสิเกินเดือนน้ำเฮ้านี่ละมั้งนี่
พี่น้องได้ไปนี่ได้กินน่องเด้อนี่
ครับ ตัวนี้ลูกสาวครับลูกสาวอันนี้ลูกสาว
ท้องสิออกแล้ว อ๋อตอนนี้เปิดคู่กับลูกสาวแล้วครับเนาะ
ครับลูกสาวเพิ่น
ลูกสาวก็ พอบ้าน
ครับพ่อบ้านนี่
ๆนี่ครับสาวหน่อยพอบ้านๆครับ
สาวน้อยพ่อบ้าน
เดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ่ง
แต่มีสามอ่องเด้ลูกสาวน้อยเพิ่นนะ
อืมนี่
<laughs>
อัตลักษณ์ชัดเจนตาแต้มแก้มจ้ำอ่องคอมีสามเนาะ
ครับ ครับ ครับ
ถุงเท้า กำไลขา
เท้า ครับ
มาครบครับ ไว้จากเดือนแล้วเนาะนี่
ตัวนี้กะ ควายไล่ๆกันนี่ครับนี่สิเข้าสิบเดือน
อืม ครับที่เขาสิบเดือน
ครับ ครับ
นี่นะครับอัตลักษณ์เขาจากพ่อบ้านๆครับ
สิบ
นี่แม่ ซื้อจังไดก็ครับแม่
แม่มันซื้อไข่มุกครับ
อ๋อแม่ไข่มุก
ลูกเพิ่นซื้อน้ำเพชร
แม่ไข่มุกลูกสาวซื้อน้ำเพชรนะครับเด้อ
ครับ
เดี๋ยวสิให้เบิ่งข้างหลังจักหน่อย นี่ข้างหลังนี่เป็นแผ่นหลังนี่เป็น
ครับ
หมกใหญ่เลยครับ
ใกล้ออกแล้วล่ะนี่
ใกล้ออกแล้วขาเริ่มรับน้ำหนักท้องแล้ว
ครับ แห่งย่านเนี่ยคุ้นค้นในแห่งย่าน
ครับ
ควายแห่งเขา
อยู่กับเจ้าของก็สิคุ้นเชื่องดีเนาะอยู่เนาะ
ครับ ถ้าผู้ที่มักเอาไปอนุรักษ์ควายเขาแบบนี้
ครับสำหรับ ผู้ใดมีฟาร์มมีอย่างเอาไปอนุรักษ์เนาะครับเนาะ
ครับ
เป็นประดับบารมีในฟาร์ม
ครับ
ประดับบารมีในฟาร์ม อ่างใหญ่ครับสายอุทัยแต่ก็อาจสิคาดว่าเป็นอุดรเนาะบ่บ่บ่ชัดเจนเนาะครับเนาะ
ครับ
คันบ่อุทัยกับเพชรอุดรเนาะครับเนาะ
ผมฟัง ครับ เพราะเพิ่นเลี้ยง
ไปไปเกิดอยู่ไปเกิดอยู่อุทัยเตี่ย
ครับเพิ่นไปเลี้ยงอยู่ อยู่พุ่น
ครับ ลูกสามนะครับเด้อ
ครับ
ลูกสามลูกสามนี่ก็สิออกคลอดแล้ว
สิออกนี่ผมว่าบ่น่าสิมันเกินเดือนน้ำเฮานี่
คู่นี้เปิดเท่าไหร่แล้วครับ
อันนี้ยี่สิบห้าครับอันนี้
ยี่สิบห้าได้สามหัวใจคือกันเนาะครับเนาะ
ครับสามหัวใจคือกันครับอันนี้
ยี่สิบห้ากับสาม
แต่ตัวแม่ลูกแม่อันนี้
สามหัวใจได้แต่ลูกลูกแม่
ครับ
ลูกแม่ครับเหลืออีกตัวหนึ่งนะครับพี่น้องเดี๋ยวสิให้เมืองอีกโคมหนึ่งแม่ลูกคือกันครับตัวนี้ก็เป็นสายอุทัยครับผม เดี๋ยวจังไดสิให้พี่น้องเมืองต่ออีกเนาะครับเนาะ
เราเก่า แม่แม่ซับครับ
อันนี้แม่ซับนะครับพี่น้องนี่แหละแม่ที่สามเป็นเป็นสายใดก่อนครับ
สายอุทัยครับ
สายอุทัยนะครับเด้อ
อุทัย
ลูกเท่าใดแล้วก็ครับ
ลูกสองครับตัวนี้
ลูกสองนะครับลูกสองในท้องเนาะครับ
ครับลูกสอง
ลูกสองในท้องนี่นะครับอัตลักษณ์เขาเป็นอะไรครับตานี่แต้มชัดเจนเลยเนาะ
ตาแต้มแต้มจ้ำครับครบเบิดตัวนี้
สำเอาสีมาทาเลยนะครับ
<laughs> อ่าง
<laughs> ตาแต้มแก้มจ้ำ
อ่าง
วงเขาหน้าเขากว้างหน้าผากโหนกใหญ่ดี
ครับ ครับหรือบักเผายังได้เบิดครับตัวนี้
ครับ เอิกบกเผากันใหญ่ครับพี่น้อง สายอุทัยนี่ต้องบอกว่าอ่างใหญ่ครับ
ครับเอ็ดนางลูก
ครับตัวนี้เป็นสายอุทัยเนาะครับ
ครับ
สายอุทัย
มาที่เดียวกันเบิดครับ
มาทีด้วยกันนะครับเด้อบอกว่าอ่างใหญ่ส่วนสูงเท่าไหร่ก็ครับ
อันนี้ร้อยสี่สิบสองครับสี่สิบบวกครับตัวนี้
ส่วน สูงร้อยสี่สิบบวกประมาณร้อยสี่สิบสองได้นะครับเด้อพี่น้อง
ครับ
ตามที่สายตามึง
ครับ
น่าสิได้นะครับอ่างใหญ่ครับท้องเท่าไหร่แล้วก็ครับ
ท้องลูกสองครับ
ลูกสอง
ครับ
ท้องตอนนี้ท้องกับพ่ออย่างเนาะ
เงินอุทัยครับ
พอเงินอุทัยจักเดือนแล้วครับ
อันนี้ก็สี่ แปดเดือนแล้วครับเนี่ย
แปดเดือนแล้วเด้อครับแปดเดือนแล้วก็ได้กินน่องแล้ว
ครับ น่าจะแปดเดือน ท้องใหญ่ละ
ท้องใหญ่แล้วแปดเดือนแล้ว
แปดเดือน
เด้อครับด้านหลังเขา
แปดเดือนแล้ว
หนาใหญ่ครับพี่น้องสายอุทัยอ่างใหญ่ครับ
ครับอ่างไง
อัตลักษณ์ก็ชัดเจน เอิกบกเผาอ่องคอ
ยืนดีๆลูก ยืนดีๆยืนดี
ครบครับพี่น้อง
ยืนดีๆลูก
นมก็ให้ลูกดีเนาะครับเนาะ
ครับลูกทรงลูกดีครับครับลูก
ทรงลูกดีน้ำนมดี
ลูกเกือบซ้ำแม่เหรอ
น้ำนมใหญ่ซ้ำแม่
ครับน้อง
ลูกใหญ่ซ้ำแม่แล้ว
ซีเต่า
ลูกก็ร้อยสามสิบบวกกันเด้อครับ
ครับ เดี๋ยวลูกเดี๋ยว
เดี๋ยวสิให้เมืองให้เมืองลูกเขาเพิ่มนะครับเด้อพี่น้อง
ครับ
ว่าเขาส่งลูกดีขนาดไหน ต้องบอกว่าลูกงามครับครับพี่น้องลูกของเงินอุทัยดีครับ
ครับลูกเงินอุทัยครับ
เป็นลูกเงินอุทัย
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเอาลูกคนออกมา มาพี่ลูกมามาพี่มาพี่มาพี่ มามา
เปิดไว้เท่าไหร่ก็ครับเปิดไว้
อันนี้แม่ลูกหาสิบหาครับ
แม่ลูกเปิดไว้ที่ห้าสิบห้านะครับเด้อ
ครับ
ห้าสิบห้าใหญ่ห้าร้อยห้าสิบหรือว่าห้าแสนห้านะครับพี่น้องสามหัวใจ
สามหัวใจครับ
ท้องใหญ่แล้วพี่น้อง ท้องใหญ่แล้วพร้อมได้กินน่องแล้ว
ถ้าผมไปไล่ลูกเพิ่นออกมาให้
ครับผม เออคือจังอยู่ดีแล้วบัดนี้
อยู่ เพิ่นดีดยา
นี่เด้อครับพี่น้องเดี๋ยวผมสิให้ พี่น้องเบิ่งภาพประกอบไปเด้อครับ
ไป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 ออกไปออมสิน
งามครับอัตลักษณ์ชัดเจน
ออกไปออกไปลูกไป ไปลูกไป
นี่นะครับพี่น้องเจ้าออมสินนะครับเนาะ
ครับ
นี่เจ้าออมสินหนุ่มน้อยบ่ทันได้พอปีแล้วนะครับ
บัวครับ
นี่หนุ่มน้อยสูงกว่าแม่แล้วครับพี่น้องสูงที่ซ้ำกันแล้ว
สูงครับ
ตัวพี่นะครับ
มาลูกไป
นี่ตัวนี้นะครับพี่น้อง เห็นประมาณนี้นะครับพี่น้อง <laughs> คันสนใจก็ โทรมาสอบถามก่อนนะครับพี่น้องโทรมาสอบถามก่อนที่สิเข้ามาเมืองโตสิได้บ่ต้องเสียเวลาตกลงด้านราคาถามสอบถามประวัติของทางผอ.ดำเพิ่นก่อนนะครับเด้อ
ครับ ครับ
สอบถามราคาที่ไปที่มาสงสัยบางใดให้ให้สอบถามให้หูนะครับเด้อ เพราะว่าเงินเฮามันบ่แม่นหน่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
ครับการเดินทางมาก็สิเสียเวลาอีกอะ
ทายทายทั้งนี้ก็ได้ครับลูกเพิ่น
ครับ
ผู้ใหญ่
นี่เด้อครับเขาก็สิตื่นแหน่กันแล้วได้ภาพที่บ่ละเอียดปานใด ตัวทางติดซ้ายมือเนาะครับเนาะ
ครับแมน
นี่แหละครับตัวซ้ายมือนะครับลูกซ้ายเขา สามหัวใจเปิดไว้ที่ห้าแสนห้านะครับเนาะ
ครับห้าแสนห้า
ห้าแสนห้าต่อรองได้บ่เนาะทั้งหมดทั้งนี่
ครับได้ได้ครับต่อรองได้
ครับ ทั้งหมดนี่ก็ทุกตัวสามารถต่อรองได้นะครับเด้อ
ครับต่อรองได้ครับสามารถต่อรองได้
หรือสิเข้ามาเยี่ยมชมเมืองก่อนก็ได้เนาะ
ครับมาเยี่ยมชมก็ได้ครับ
ครับ เข้ามาเยี่ยมชมเมืองโตจริงบ่มักบ่เป็นหยังนะครับเด้อ บ่ซื้อบ่หาก็บ่เป็นหยังมาเมืองก่อนถือใจก่อน ซื้อ ครับเดี๋ยวฝากพี่น้อง เอฟ ซี ช่องเก่าชนะจนจังหน่อยนะครับการสิมาสิมาเมืองจังไดเนี่ย
กะกะมาเบิ่งได้ครับที่ฟาร์มอยู่ที่บ้านโนนฟักทองครับ
ครับผม
ขี่เข้ามาสุดบ้านครับมาง่ายๆหรือสิโทรศัพท์มาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก แปด เก้า สี่ เจ็ด สาม ห้า แปดครับศูนย์แปด
ครับผม
หก แปด เก้า สี่ เจ็ด สาม ห้า แปดนะครับ
ครับผม
รุ่งโชติฟาร์มครับหรือว่าของ DJ.ชัยกมลรุ่งโชติครับ
รุ่งโชติฟาร์มหรือว่า DJ.ชัยกมลรุ่งโชตินะครับเนาะ
ครับ
ครับผม
หรือบ้านเฮาเอิ้นผอ.ดำครับแถวนี้
ครับแถวนี้ก็สิเอิ้นผอ.ดำเลยครับเด้อ
ครับ
นอกจากนี้พี่น้องสนใจแกะครับ
ก็มีคือกันครับมี
ก็มีแบ่งเนาะ
ครับมีแพะมีแกะ
มีแพะมีแกะแบ่งด้วยครับพี่น้อง
ครับ ครับ
ครับก็ขอฝากครับพี่น้องฝาก ฝากฟาร์มหนึ่งของ DJ ชัยกมลนะครับ พี่น้องไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ
ครับ
หากเชื่อพี่น้องสนใจก็ติดตาม ติดต่อมาทางเบอร์โทรที่ให้ไว้นะครับเนาะ
ครับ
แล้วก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเก้าชนะจนคือเก่านะครับ ที่ได้พาพี่น้องไปเยี่ยมชมฟาร์มต่างๆ สุดท้ายก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ